โอ้ปลาโจรตัวใหญ่มากนะครับตัวนี้ ลูกนี้ก็เป็นปลาโจรเจ้ยนะครับหนึ่งตัว สวัสดีครับผมพบกับจงวิถีคนป่าพรุควนเคร็งนะครับ วันนี้ก็มาดูไส้ดักปลากันแล้วนะครับผม ไส้ก็ทิ้งไว้หนึ่งคืนนะครับ นี่นะครับลูกเล็กก็ได้เป็นปลาโจรโร่งตัวนะครับ แต่ตัวไม่ใหญ่ ตัวเต่าๆเงี้ยรถนะครับผม เดี๋ยวไปดูลูกต่อไปกันแล้วนะครับ นี่ลูกนี้ก็ขึ้นฟองน้ำอยู่นะครับผม ก็เป็นปลาโจรเจ้ยนะครับหนึ่งตัว ก็ใจได้นะครับ ตัวนี้ปลาโจรเจ้ย เดี๋ยวไปดูลูกต่อไปกันแล้วนะครับ นี่ลูกนี้ก็ลอยมีรอยกระทุงนะครับผมน้ำก็ข้นๆอยู่ โอ้ก็ได้ตัวใหญ่นะครับ เป็นปลาโจร ใหญ่มากนะครับ ตัวนี้ประมาณโลว่าว่าได้นะครับ ผมก็ใต้เป็นบางลูกนะครับ ผมใจตัวทับเรื่องโกใต้ความจำเลยเต็มง่ายนะครับ นี่สุดยอดเลยนะครับผมตัวนี้โลว่าแล้ว เดี๋ยวไปดูลูกต่อไปกันแล้วนะครับ นี่ลูกนี้ก็มีรอยกระตุงไม้เลื่อนจากไส้นะครับ ผมเอากิ่งไม้ไว้บนเตย ก็มีตัวนะครับ ลูกนี้ โอ้ดิน <laughs> เป็นปลาโจรเจ้ยนะครับเห็นเลยเล็กเดียวไล่ๆอยู่ นี่นะครับผมตัวก็ใจได้นะครับ ตัวนี้ ปลาโจรเจ้ย ตัวช่วยๆเลยนะครับ ลูกนี้ มาดูลูกนี้กันแล้วนะครับ ก็เป็นปลาโจรเจ้ยแล้วนะครับหนึ่งตัว ตัวไม่ใหญ่ตัวนี้แต่ว่า เดี๋ยวไปดูลูกต่อไปกันแล้วนะครับ ลูกนี้มีฟองน้ำขึ้นเต็มไส้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าจะเป็นปลาอะไร โอ้โหเห็นห้างตึงตัวใหญ่ใหญ่มากๆเลยนะครับ ตัวนี้ ใหญ่กว่าตัวโกนแล้วนะครับ ตัวที่ปั้นมาเล็กเดียวก็ยังไม่ได้เท้านะครับ ประมาณหนึ่งกิโลว่าหรือว่าจ้องกิโลได้นะครับ ตัวนี้ ใหญ่มากๆเลย เดี๋ยวผมไปบ้านจะชั่งให้ดูนะครับ ว่าน้ำหนักจะเท่าใด ลูกนี้ก็มีฟองน้ำอยู่นะครับผม ไม่รู้ว่าเป็นปลาอะไรอ๋อก็เป็นปลาดุกนะครับ ตัวใจได้เลยนะครับ ตัวนี้ปลาดุก ช่วยๆเลย เดี๋ยวไปดูลูกต่อไปกันแล้วนะครับ ลูกนี้ก็มีฟองน้ำอยู่แล้วนะครับผม ก็เป็นปลาดุกแล้วนะครับ จะเป็นปลาดุกเนื้ออ้นแล้วนะครับผมใหญ่ตัวนี้นะครับ อีกตัวเล็ก ตัวหนึ่งใหญ่นะครับผมเล็กตัวใหญ่ตัว ก็ตัวด้วยๆเลยนะครับ ตัวนี้ ผมว่าเราเราตามขีดได้ตัวนี้ ดูใจหมดเร็วก็ไปดูปลาที่บ้านกันนะครับ ก็มาตึงบ้านแล้วนะครับผมนี่คือปลาตั้งหมดที่ได้ของวันนี้นะครับ ปลาช่อนโตรงตัวนี้ก็ตัวใหญ่ๆมากๆเลยนะครับผม แต่ละตัวก็น้ำหนักเกินหนึ่งกิโลแน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมจะชั่งให้ดูนะครับ ก็ได้ปลาดุกเกห้าตัวนะครับ วันนี้ได้หน่อย เดี๋ยวผมชั่งปลาให้ดูนะครับ นี่นะครับตัวเล็ก เดี๋ยวชั่งตัวเล็กก่อนว่าน้ำหนักจะได้กี่กิโลนะครับ ก็ใหญ่มากๆเลย ได้สองกิโลพอดีนะครับ ตัวนี้ สุดยอดมากๆนะครับ เดี๋ยวจะชั่งรวมกันตรงตัวนะครับ ว่าจะน้ำหนักจะได้กี่กิโลตรงตัว ก็นี่เลยนะครับผม ได้สามกิโลครึ่งนะครับสองตัวสามกิโลครึ่งสุดยอดมากๆเลยนะครับ ก็อย่าลืมฝากติดตามช่องวิถีคนป่าพรุควนเคร็งด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ